ผมคิดว่าขณะนี้ภาคเอกชนเนี่ยค่อนข้างตื่นตัวนะฮะ ความจริงก็ตื่นตัวมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแล้วก็มีการปรับทิศทางในการที่จะ เรียกว่าเปิดรับนักเรียนหรือเปิดหลักสูตรที่จะสอนเด็กเยาวชนของเรา ผมคิดว่าในภาคเอกชนนั้นค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงได้เร็วโดยเฉพาะในเรื่องของหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆที่ เรียกว่าสอดรับกับความต้องการ ของประเทศนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้เองภาคเอกชนก็สอดคล้องกับในกลุ่มของอาเซียนด้วยกันนะอย่างเช่นเรื่องของบริหารจัดการธุรกิจอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าในเรื่องของสาขาโลจิสติกหรือว่าในเรื่องของสาขาปิโตรเคม หรือว่าสาขาในเรื่องของวิศวกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นความต้องการของประเทศและเป็นความต้องการของอาเซียนด้วย ในอนาคตนั้นผมคิดว่าคงต้องให้ความสำคัญ 2-3 เรื่องนะครับ คือเรื่องภาษานี่เป็นเรื่องที่หนึ่งแน่นอนนะครับ เราเองนั้นยังมีความอ่อนด้อยในเรื่องของการที่จะ พูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษนั้นถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญนะครับมิฉะนั้นเราจะไม่สามารถสื่อสารกับประเทศต่างๆได้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย อัตลักษณ์หรือว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมของไทยนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเราก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการเผยแพร่ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมรวมทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตของคนไทยนั้นสู่อาเซียนด้วยเช่นกันนะครับ